นมัสการครับพระอาจารย์ตอนนี้มันมีข่าวเป็นกระแสครับอาจารย์นะที่ว่ามีพระสงฆ์ รวมตัวกันไปเล่นแชร์แล้วเสียหายเป็นพันๆล้านครับอาจารย์ฮะอาจารย์คิดว่ายังไงครับกับเรื่องนี้ครับพระอาจารย์
จริงๆในพระวินัยนะมันไม่มีเรื่องนี้นะเพราะอย่าว่าไม่มีเพราะว่าในโบราณในพุทธกาลก็ไม่มีเรื่องการเล่นแชร์
ครับ ฮะ
นะแล้วในวินัยก็ไม่บัญญัติไว้ว่าให้ห้ามเล่นแชร์ ตอนนี้มันเป็นความโลภตอนนี้ความโลภเราต้องดูด้วยว่าโลภอะไร
อือฮึ
บางองค์โลภมาเพื่อต้องการสร้างวัดอันนี้ก็ไม่ผิด
อือฮึ
แต่โลภเพื่อจะสะสมเงินเพื่อจะไปทำอะไรอย่างนี้อันนั้นผิด
ครับ
ต้องดูด้วยเจตนาของเขา
ครับผม
อันนี้ความที่ไม่ถูกก็คือเขาไม่เช็คให้ดีๆว่าไอ้คนที่เป็นเท้าแชร์เนี่ยมีประวัติยังไงส่วนมากการเล่นแชร์เนี่ย เขาจะเล่นกับคนที่รู้จักกันแล้วก็ไว้ใจได้
ครับผม
อันนี้พวกนี้เขาสร้างภาพพวกนี้เป็นมิจฉาชีพนะพวกนี้จะสร้างภาพดีหรู
ฮะ
ใช่ไหมว่ากูได้รวยแต่จริงๆเบื้องต้นเบื้องลึกจะรวยหรือไม่รวยก็ไม่รู้
อือฮึ ครับ
แต่โดยหลักแล้วเนี่ยการเล่นแชร์ก็เหมือนการพนันอย่างหนึ่งก็คือมีความเสี่ยง
ครับอาจารย์
อันนี้พระไปเล่นพวกนี้มันก็ไม่ถูก
ครับ
เท่านั้นเองมันก็ถามว่าถูกไหมไม่ถูกแต่ก็ไม่ผิด แต่มันไม่ว่าหนักหนาอะไรสาหัสเท่านั้นเองแต่เงินชาวบ้านเนี่ย เงินถวายพระมันเงินร้อน
อื
มันไม่ใช่เงินเย็นงั้นเงินเนี่ยไปควรสร้างกุศลมากกว่า
ม ครับ
ฮะไปทำที่เป็นประโยชน์ให้มากกว่านี้ดีกว่าไหม
อื
แต่ว่าถามว่าเล่นแชร์เนี่ยเขาต้องการเพื่อได้เงินเป็นก้อนอันนั้นเองแต่ว่ามันโอกาสเสี่ยงมันสูงไปเท่านั้นเอง
ม ครับ ครับผม
ถ้าอย่างง่ายๆ ก็เคยมีเรื่องวัดหนึ่งอ่ะไม่ได้เล่นแชร์นะแต่ไปซื้อไม่ใช่ไปซื้อพันธบัตรซื้อหุ้น ไปซื้อหุ้นมาเทรดหุ้น
ครับ
ถามว่าผิดไหมผิดอันนี้ผิดละเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่การพนันแต่ก็เหมือนการพนันเพราะมันมีความเสี่ยง
อือฮึ ครับ
นี้ ในเรื่องเนี้ย เพราะมันมีบัญญัติไว้ว่าไม่ให้เราทำอะไรที่มันเสี่ยงถ้าซื้อพันธบัตรได้ไม่ได้พันธบัตรไม่มีปัญหา
อือฮึ ครับ
แต่ซื้อหุ้นไม่ได้
อือฮึ
เอาเงินพระไปซื้อหุ้นไม่ถูก
อือฮึ
เพราะว่ามันเหมือนกับการเก็งกำไรซึ่งพระเราไปทำมันจะไม่ทันเขาหรอก
ครับผม
แล้วก็เราไม่สามารถไปรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง
อืม
พระส่วนมากนะฮะส่วนมากแล้วความรู้ในเรื่องพวกนี้ไม่มี
ครับอาจารย์
นะเพราะงั้นก็จะโดนหลอกได้ง่าย
อืม
เขาน่าสงสารอ่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าบางองค์ที่เอาเงินไปสร้างวัดมันก็ยิ่งน่าสงสารหนักกว่าอีก
ครับผม
ได้คนโกงก็บาป
ครับ
นะ
แล้วที่ว่ามีข่าวพระอะไรนะโดน โยมมาหลอกพระจนฆ่าตัวตายอาจารย์ก็ได้ยินข่าวนี้ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
มันไม่ใช่พระที่ฆ่าตัวตายน่ะผิด
ครับ
วินัยไม่ผิดเพราะว่าการฆ่าตัวเองเนี่ยบาปยิ่งกว่าฆ่าคนอื่นอีก
ครับผม
งั้น ที่หมายเห็นเลยว่าไม่ใช่สวรรค์
อืมฮึ
คือท่านจะประชดยังไงก็ได้แต่ว่าพวกนี้มันมีโรคซึมเศร้าเดิมอยู่แล้วซึ่งเราไม่รู้
อ๋อ ครับผม
นะฮะ อันนี้ไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่แสดงออกว่ากูว่าโรคซึมเศร้าพวกที่จะคิดย้ำคิดย้ำทำ
ครับ อืมฮึ
ย้ำอยู่นั่นแล้วก็คิดในเรื่องเศร้าๆ
ครับอาจารย์
พอคิดเศร้าๆมันก็กูจะอยู่ทำไมกูฆ่าตัวตายประชดท่านเลยดีกว่า
โอ้
นั่นเป็นเรื่องนั้น
ครับ
ไปนั่นไปก็คือถ้าให้มาดูน่าจะเป็นโรคซึมเศร้า
ครับอาจารย์ฮะ
แล้วก็ไม่มีทางออกแล้วก็ไม่ใช่เงินวัดเงินวัดไม่ใช่เงินวัดไม่น่ากลัว
ครับผม
นะฮะถ้าเงินวัดนี่น่ากลัวกว่าเพราะเงินวัดนี่มันโดนสอบลึก
ครับผม ครับอาจารย์
ก็มีพระที่ฆ่าตัวตายเพิ่งเอาเงินวัดไปใช้ก็มีไม่ใช่ไม่มีเจ้าอาวาสเนี่ยแหละ
โอ้
ก็ฆ่ามาหลายวัดแล้วก็ฆ่าตัวตายมาหลายวัดแล้ว
ครับ อาจารย์ข่าวพวกนี้ไม่ใช่เพิ่งมีมันมีมานานแล้วใช่ไหมอาจารย์นะ
แต่ว่าเขาบางทีเขาปิดข่าวใช่ไหมใช่
ปิดข่าวด้วย ครับผม ก็ตาม
แต่ที่พอดีจังหวะอันนี้โชคดีไปแล้วเสียงอะไรดังหน่อย
ครับผม
แต่ว่าเราก็จับคนนั้นก็บาป
พระ
ทั้งคู่ฮะ
พระตอนนี้ทำอะไรก็เป็นเป้านิ่งนะครับพระอาจารย์ฮะ
ก็ธรรมดาฮะว่ามันคืออย่างนี้ ในพุทธทำนายบอกแล้วหลัง 2,500 เนี่ยนะฮะ มันจะเรียวลงเรื่อยๆเป็นคอขวด
ครับผม
เพราะฉะนั้นเริ่มแค่ต้นเริ่มต้นคอขวดเท่านั้นเองยังขนาดนี้แล้วปลายขนาดไหนคิดดูแล้วกัน
ครับอาจารย์ฮะ
แต่ว่าในพระเจ้าก็บอกว่าตราบใดที่มีพระอยู่ตราบนั้นก็มีพระอรหันต์
โอ
เพราะฉะนั้นจังหวะของใครเท่านั้นเองจะไปเจอใคร
้ ครับ
แต่ว่าคนในตรรกะของคนยุคนี้ลำบากเพราะเอาตัวเองเป็นศูนย์
ครับผม ครับ
แล้วก็ไม่มองทำไม่มองหลัก
อือฮึ
ไปเอานอกหลัก
อือฮึ
แล้วก็ใครพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมดโดยไม่ศึกษาไม่ถูก
ครับอาจารย์
ผู้ฉลาดอะฟังแล้วก็คิดแล้วก็ไปศึกษาก่อนค่อยมาเถียงค่อยมาคุยว่ากูเก่ง
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าคนไม่ฉลาดเนี่ยคือคนโง่
ครับผม
ก็คือเถียงก่อนไม่ฟังก่อนแล้วก็นึกว่ากูเองเป็นผู้ฉลาดรอบรู้ไม่มีใครฉลาดหรอกโยม
ครับอาจารย์
คนฉลาดไม่มีหรอก
ครับ
แล้วณยุคปัจจุบันเนี่ยคนโง่มากกว่าคนฉลาดเยอะ
ครับผม
ในหมื่นคนมีคนฉลาดไม่ถึงคน
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราแล้วกันอยากเป็นอะไรแบบนั้น
อาจารย์ถ้าคนเฉลี่ยก็เปรียบเทียบในโลกนี้คนรวยมากกว่าคนจนใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ครับคนฉลาดไม่จำเป็นต้องรวย
อ๋อครับผม
แต่ว่าใช้ชีวิตอย่างถูกและมีความสุข
โอ้โอ้
ไอ้ความรวยนั้นมันไม่ใช่เรื่องหลักของคนฉลาด
ครับผม
คนรวยไม่ใช่ฉลาดก็เยอะแยะไป
ครับอาจารย์ฮะ
ใช้ชีวิตแบบโง่ๆก็เยอะแยะไป
ครับผม โอ้เข้าใจแล้วครับนมัสการครับผม